ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งนะครับ นี่ต้นจามจุรีนะครับ ข้างทางนะครับ นี่อยู่ ทางหลวงแผ่นดิน2391เขื่อนกู่ทองนะครับ ต้นจามจุรีนี่ก้อนที่เขาบ้านปลาปัดนะครับ นี่จะเดินเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นบ้านพักชลประทาน สองหลังนะครับ ก็เป็นบ้านของผอ.เผิ่งนะครับ นี่นำเรียนนะครับเพื่อนๆได้ทราบนะครับ นี่เราจะเดินทางไปยัง ประตูน้ำดีหาห้วยน้ำเข้มนะครับก่อนจะไปหงประตูน้ำนะครับ นี่จะนำเรียน นำเชิญ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาเบิ่งการก่อสร้าง ถนน ยกสูงนะครับ ขึ้นมา 80 เส้นนะครับ จากการน้ำท่วมของปี 2565 นะครับ น้ำไหลทะลักล่มตรงนี้แหละครับนี่ไป ไหลหลาดไหลตาดนะครับ ก็ได้รับงบซ่อมแซมนะครับ งบช่วยเหลือจาก การท่วมของปี 65 นะครับ ได้มานะครับจำนวนหนึ่งนะครับ นี่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับถนนเส้นนี้นะครับทางหลวงแผ่นดิน 2391เขื่อนกู่ทองนะครับ ซึ่ง เป็นเส้นทางนะครับ เข้าไปยังขอนแก่นนะครับเลียบฝั่งชีนะครับ นี่กำลังเตรียมการก่อสร้างนี่ ลูกลังนะครับ นี่ถนนลูกลังนะครับ ยัง กองบักใหญ่นะครับ เพื่อที่ มันจะมากันสัญญานะครับ วันที่ 17 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ งานทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ นี่ลูกละนะครับนี่ผู้รับเหมาครับนี่เป็นเครื่องกลหนักนะครับ นี่ รถแมคโครรถบดทุกแนวนะครับ นี่พี่น้องทุกท่านนะครับ หลายท่านนะครับคงจะแปลกใจบอกโอ้คือยังไทย ทำนะครับ โดยเฉพาะ นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ หาถ่ายเครื่องมือหนักนะครับ มาให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าการก่อสร้างเพื่อให้ทันเวลานะครับ เพื่อให้ บ่ได้ปรับ เสียค่าปรับของผู้รับเหมานะครับเฮ็ดมืดมือมืดคืนนะครับบ้านผมอยู่ใกล้นะครับนี่จามจุรีต้นนี้นะครับ นี่ เป็นบ้านพักชลประทานนะครับ นี่ก็ อยากจะให้ดูนะครับนี่ช่วงนี้ก็ สัญจรนะครับ พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะ <laughs> เยอะผู้รับเหมาอิ๋วครับนี่ถ่ายลงในช่อง YouTube นะครับ ขอให้แข็งแรงนะครับ ขอให้ได้ตังค์เยอะๆครับให้ไปน้ำยกคนในเปียง นี่ <laughs> พี่น้องนะครับ ไปทำงานขอนแก่นนะครับ นี่ เครื่องมือหนักนะครับ นี่ เครื่องมือหนักนะครับ เตรียมลงมือนะครับ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกานะครับ เบิ่งเอาครับ ศูนย์เครื่องมือหนักก็มาอยู่ที่นี่นะครับ รถเกรด รถสามล้อบดนะครับ รถน้ำ รถน้ำมันเพียบ นี่ครับ เส้นทาง 2391 เขื่อนกู่ทองนะครับ นี่กำลังเร่งเพื่อที่ปรับ เขาคงจะได้เส้นทางที่สวยงามนะครับ สำหรับการออกกำลังกายนะครับ นี่หลายท่านนักปั่นนะครับ มาใส่จุดนี้ก็เปลี่ยนทางนะครับ เนื่องจากว่าดินเหนียวมันลื่นนะครับ นี่ก็มาอัปเดตนี่ครับเพื่อนๆนะครับ หลายท่านที่ต้องการที่จะมาออกกำลังกายนะครับ ที่จุดนี้นะครับ ช่วงนี้บ่พร้อมปานใดนะครับ อยู่ร้อยประมาณ 1 เดือนนะครับ สวยมากนะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ มีเส้นทางในการปั่นจักรยาน มีการวิ่งอีกนะครับ นี่ขอบคุณมากนะครับ